นางเพลินพิศ ศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี พร้อมนายชวลิต สิริรัตโนไทย รองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลี และเจ้าหน้าที่กองช่าง อีกทั้งคณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง ได้เดินทางไปตรวจรับงานการจ้างเหมาก่อสร้างถนนคสล.พร้อมท่อระบายน้ำบริเวณซอยอัศวชัย 1/1 และซอยอัศวชัย 1/4 จากห้างหุ้นส่วนจำกัดพรสวัสดิ์ก่อสร้าง เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2555 เวลา 13:30 น.นางเพลินพิศ ศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี พร้อมนายชวลิต สิริรัตโนไทย รองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลี และเจ้าหน้าที่กองช่าง รวมทั้งคณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง ได้เดินทางไปบริเวณซอยอัศวชัย 1/1 และซอยอัศวชัย 1/4 เพื่อตรวจรับงานจ้างเหมาก่อสร้างถนนคสล.พร้อมท่อระบายน้ำ ในส่วนของลักษณะของงานการก่อสร้างที่ซอยอัศวชัย 1/1 เป็นการก่อสร้างถนนคสล.ความกว้าง 2.50 เมตร หนา 0.15 เมตร ความยาว 37 เมตร พร้อมท่อระบายน้ำคสล.ขนาด 0.40 เมตร ทุกระยะ 8 เมตร รวมความยาวทั้งหมด 37 เมตร และที่ซอยอัศวชัย 1/4 เป็นการก่อสร้างถนนคสล.ความกว้าง 3 เมตร ความหนา 0.15 เมตร ความยาว 27 เมตร พร้อมท่อระบายน้ำคสล.ขนาด 0.40 เมตร ทุกระยะ 8 เมตร รวมความยาว 27 เมตร ซึ่งจากการตรวจรับงานจ้างเหมาก่อสร้างถนนคสล.พร้อมท่อระบายน้ำที่ซอยอัศวชัย 1/1 และซอยอัศวชัย 1/4 ในครั้งนี้ ทางบริษัทรับจ้างได้ดำเนินการก่อสร้างถูกต้องตามแบบแปลนที่กำหนดไว้ในสัญญาทุกประการ